คุยมาคุยนำกัน มาคุยมาตุยนำกันพี่น้อง กินแบบอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ 11 โมงแล้ว ของง่ายพี่น้อง มา
ไปซื้อปลามาพี่น้อง ซื้อปลามาจากตลาด ปลานาพี่น้องปลานา
สวัสดีค่ะพบกันอีกคือเก่าพี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนนะคะพบกับยายแว้ พาแซ่บพานัวพี่น้อง มื้อนี้พามากินส้มตำคือเก่าพี่น้องส้มตำแซ่บๆเผ็ดๆจวดจัดจวดจัดนำกันเนาะพี่น้องเนาะกินกับปลาค่ะปลาขาวสร้อยพี่น้องเอามาย่างแซ่บๆนำกันเนาะพี่น้องฮ้อนๆฮ้อนๆ <laughs> ผักกับผักแก้มก็มีผักกระถินริมรั้วพี่น้องแล้วก็ผักไอ้ มะละเนาะค่ะเนาะยอดมะละ ขาดบ่ได้นะคะ คือข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวกองสวยๆงามๆของแม่ยายแหวกคู่ไก่คือเก่า กินแต่ส้มตำนี่เนาะพี่น้องเนาะ กินอย่างอื่นก็บ่ค่อยถนัดปานใดถนัดส้มตำนี่ล่ะ ผักกระถินโรยนำเนาะพี่น้องเม็ดผักกระเฉดโรยนำแซ่บๆ แซ่บๆนัวๆคือเก่าเนาะค่ะเนาะแซ่บแบบฉบับแม่ยายแหวกนี่นะคะ เปิดข้าวเหนียวนำก่อนพี่น้องหิวข้าวแล้ว มาจากคำแรกแห่งหมานของแม่ยายแหวกคำใหญ่ๆตาจวดจวดคือเก่านะพี่น้องเนาะคุยคุยมาคุยนำกัน มาคุยมาตุยนำกันพี่น้อง กินแบบอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ 11 โมงแล้ว ของง่ายพี่น้อง มา แซ่บหลาย
ไปซื้อปลามาพี่น้อง ซื้อปลามาจากตลาด
ปลานาพี่น้องปลานา เจ้านี่มีแต่ปลานาเบิด
ก็สิกินยากแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ
มันสิเป็นก้าง ถ้าเข้ากันอำลำนี่พี่น้องกับตำบักหุ่ง ยายแหวกก็บ่ค่อยมีแรงปานใดพี่น้อง <laughs> ยังเปียๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะเขาเอิ้นเป็นร่องโค เดิงซะเด้อล่ะ
มาแซ่บ แซ่บๆไปกินน้ำเย็นได้ สั่นโดดๆเด็ดๆอยู่พี่น้องคือคนเสียเส้นนี่ล่ะ เป็นรอบนี้เป็นหนัก หมู่พวกบ่ได้ไปซ่าไปเร็วก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยร่างกายบ่แข็งแรง เพื่อนใหม่ก็เปิดประตูไว้เด้อเพื่อนใหม่ หาบ่พ้อเด้อคันบ่เปิดประตูไว้ เปิดหน้าบ้านไว้ แซ่บหลาย ถ้ามีก้างนะพี่น้องกินดีๆ เบิ่งดีๆเพิ่นว่า <laughs> มีก้าง กินขี้มันขมอำลำอยู่ ของแท้พี่น้องของแท้
ถ้วยก็บ่แม่น ตะเกียงก็นอนแอดแลดอยู่
อะไรละ เฮ้ยนะ ต้องอ้อยฮ้อน ลูกฉันฮ้อน มันจะ
ฮ้อนก็ถือจานมาไว้ซื่อ ไปแอดแลดอยู่ แล้วก็ตะเกียงนี่มัน
ครับ เวลาเขาย่างกิน จะจมอยู่ เขาสิให้ เห็นบ่อ้อย
วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่ 6 เหรอ
ไป กินไปเว้าไปพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง
เช้าเลย
อยู่ในความสงบนะเอาไว้เอาไว้
ตึบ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 มาอีกสองเท่าสามเท่าสามเท่า
ปลาร้าพี่น้องปลาร้าตอน
โอ้ยมันสีตัวใหญ่น้ำลายแตก
แซ่บพี่น้องแซ่บ เป็นมะฮุ่งกระสันพี่น้องเอ้ย กลมๆ ลูกสาวฝานให้ ซับให้ เอ้ยถือว่ายายนี่จมอยู่ ไม่ใช่ให้กินดอกก็เจ้ เหลือจะ3-4ตัวพ่อพี่น้อง แซ่บ อยากกินลองเบิ่งเด้อพี่น้อง โอ้ตัวนี้มีไข่พร้อมพี่น้องเด้อเบิ่ง แซ่บแซ่บแซ่บ เราเมืองกลางมันจังดอย คันเส้นสันมันเล่ายากพี่น้องเอ้ย แซ่บ <coughs> สิกินเบิดจักโตเนี่ย จักสี่ตัวพ่อ อิ่มเนาะพี่น้องเนาะ กินยามหิวตัวมันทั้งแซ่บ คันมันหิวมันบ่แซ่บเพิ่นว่า กินคาบใดบ่มีส้มตำบ่แซ่บเลยพี่น้อง เขามักกินอาหารอีสานกินแต่ส้มตำนี่ล่ะ แซ่บคักแซ่บแน่ บางที่เฮ็ดหลายก็กินบ่เบิดพี่น้อง เดี๋ยวนี้กินโซ่บ่เบิดจักเที่ยว่าติ บ่แม่น อยากให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่าอาหารอีสานมันเป็นตากินตาแซ่บขนาดไหน เฮามักกินแบบบ้านๆเนาะ เฮาก็เสนอชีวิตประจำวันเฮานี่ล่ะพี่น้อง ไข่ ไข่ ล้นปาก ไข่เน้นๆ แซ่บ กินบ่ปากบ่เว้าเลย <laughs> คาเบิ่งก้างพี่น้อง กินไปกินมาก็ก้างคาคอ กินน้ำนัว ไข่เต็มท้อง ต้องค่อยๆกินพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันสิติดคอเนาะพี่น้องเนาะ แบบย่างฮ้อนๆ จิ้มกับน้ำปลาก็แซ่บเด้อพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ แต่สมัยเป็นเด็กน้อย พ่อแม่เพิ่นย่างให้กิน จิ้มฮ้อนๆนะ จิ้มน้ำปลา แต่ลาวบอกว่ากินเบิ่งก้างดีๆเด้อ ว่าซั่นว่า มันสิติดคอ ว่าซั่นว่า พ่อแม่เพิ่นเว้าเป็นผู้ไทยเด้ อิ่มแล้วจ้าพี่น้องจ้า อิ่มหนำสำราญเบิกบานฤทัยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่ชมคลิปจบเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตามเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ